ครับสวัสดีครับวันนี้พาไปชมเก้าเครื่องเก้าเครื่องรางของขลัง ของผมนะครับสุด สุดยอด ทางพุทธคุณเลยนะครับเด่นไปทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ ของที่หนึ่งครับ หลวงพระมงคลเทพมหามุนีนะครับหรือหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะครับ นี่ครับ ที่ลึกในการ ถวายภัตตาหาร นี่ครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ธนบุรีครับนี่ครับองค์ที่หนึ่งครับ นี่ครับสุดยอดพุทธคุณเด่นทางเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับองค์ที่สองนะครับ แบบหนึ่งนะครับ นี่ครับองค์ที่สองครับ พระครูวิมุลคุณากรวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ นี่ครับองค์ที่สองครับ เมตตา มหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังครับ นี่ครับ ชมต่อเลยครับองค์ที่สามนะครับ นี่ครับองค์ที่สามครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ นี่ครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า ครับ ดูด้านหลังนะครับ ที่ระลึกในงานสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทสองห้าสองหนึ่งนะครับ อ่านะครับ นะครับ องค์ที่สี่เลยนะครับ องค์ที่สี่เป็น รักยมนะครับนี่ครับเจ้ารักเจ้ายมครับ นี่ครับรักยมนะครับ เมตตามหาเสน่ห์แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับนี่ครับพุทธคุณเด่นพุทธคุณ นี่ครับ รักยมครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ นี่ครับหลวงปู่คูณปริสุทโธนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ด่านขุนทด รุ่นสร้างบารมีนะครับ สองห้าหนึ่งเก้าครับนี่ครับ เหรียญ รุ่นสร้างบารมีนะครับ นี่ครับเหรียญโอลิมปิกครับ นี่ครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับดูด้านหลังครับ เลี่ยนสมณศักดิ์นะครับ เลี่ยนสมณศักดิ์นะครับ ห้าห้านะครับ พอเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ องต่อไปเลยครับ ต่อไปก็จะเป็น ตะกรุดนะครับ ตะกรุด ตะกรุดไอ ตะกรุดหัวใจมหาเศรษฐีนะครับ ตะกรุดมหาเศรษฐีนะครับ นี่ครับ ทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพันนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเป็น ขุนแผนครับนี่ครับขุนแผนสามนางนะครับขุนแผนสามนางครับ เห็นทายาทเมตตามหาเสน่ห์อยู่ยงคงกระพันนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่ครับ แผนองค์นี้สามารถสะกดใจคนได้นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็คือ สมเด็จนะครับ สมเด็จ สมเด็จรุ่น อินโดจีนนะครับพระป่าสามัคคีครับ สมเด็จ อินโดจีนนะครับ พระป่าสามัคคีครับครับ ก็ ยังไงก็ นี่นะครับ พุทธคุณดีพุทธคุณเด่นครับ เด่นทางด้าน โชคลาภนะครับ เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ นี่ครับ ไอ้ก็ มีตอนนี้เราให้เคยชมเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ